มาแล้วครับ
ดอกเลย
เห็ดละโงกหลงถีบครับสองดอก
บ่แม่นกำลังออกบ่ มาแล้วจ้าสาวหลันรอคอย
ดอกงามสิ มาเลยปกมาเร็วมาลูกมา
มีเห็ดผึ่งตองบ่
เห็ดหยังเนาะนี่ครับดอกหนึ่ง
แม่นแม่นแม่น อุ้ยนั่นดอกหนึ่งเห็ดผึ่งตองเตี้ยตัวนี้
เป็นขาเตี้ยบ่
แม่น เห็ดผึ่งตองจ้ะ
ไอ้ดอกหนึ่งอยู่ไหน
อู้นั่นดิไต่หุ่มใหม่เห็นบ่พุ่น
โอ้พูนครับดอกใหญ่อยู่พูน ไต่ห้องใหม่นี่ครับ เป็นดิ
ไม่ปะว่าเห็ดบ่มีเนาะตำนี้ถือว่าหลาย
แม่นครับ โอ้นี่เด็กครับดอกหนึ่งครับปักไงเลย
เอาดอกนั่นกินหมดบ้าน
เห็ดผึ่งกระจอนดำดอกหนึ่งครับ
บ่ลองไปเก็บ ใหม่เห็นบ่เห็นหยังเอาแมงเมื่อละคอยเป็น
ครับดอกหนึ่งครับสลันพอละเห็ดอะไรเอ่ย
อืมโอ้เห็ดผึ้ง
ผึ่งต้องดอกหนึ่งครับ
เดี๋ยวแม่ดูก่อนเห็ดหยังโอ้ยเห็ดเบื่อจ้ะ มันออกแข็งๆเด้อนี่
ออกต้องสีบ่
ต้องแดด
อ๋อออกอยู่ตรงสีเสือครับกลางโพน
แม่น
ครับ แม่นครับนะครับ
เห็ดผึ้ง จันซาซาจ้ะ
โอ้หลายดอกอยู่เด้เนี่ยเบิ่งใกล้ๆครับนี่
โอ้เห็ดผึ้งขาเกี้ยง นี่ล่ะผึ้งนี่ล่ะกำลังออก
เพิ่งต้องขาเกี่ยง
แม่นจ้ะ
โอ้ดอกงามครับด้านหน้า
โอ้โหมตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวห่มมึงดู
โอ้ดอกใหญ่แฮงมาอยู่
ครับพี่ครับ
ทั้งตีก็มีคือกันตัวนอนว่าแต่อุ้ยนี่เด็ดดอกหนึ่ง
มี ที่เราบ่ค่อยได้มากันทางฝั่งพี่
อืมตัวนี้กินบ่ได้ แม่ดอกหนึ่งงามๆเลย้จ้ะ
โอ ดอกงามอยู่ครับ
เป็นยัง โอ้ส่วนนี้เป็นตอง
โอ้ของดีแล้วครับพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เห็นบ่
เห็ดอะไร
ด้านหน้าเลยครับ
ว้าว
มาแล้วครับ
ดอกเลย
เห็ดละโงกหลงถีบครับสองดอก
ของปลาทาง โมแมนกำลังออกบ่
บ่แน่ใจกันแล้ว
อย่าว่าหลงนะเห็ดนี่
บอกว่ายางจะราคาหลากเนาะ วันนี้มาส่วนใหม่ครับ
เปลี่ยนปลาจ้ะ
โอ้ดอกงามแม่ง
งามเนาะ
อืม มันมันครับ
จ้าไปเลยหากันต่อ
อืม
ขาวดินก็เก็บจ้าจู ขาวดินก็งามเนาะ
แต่นากันไม่สลันครับ ไงล่ะ
นี่ค่ะนี่กำลังขึ้นจากขี้ดิน ปลูกดอกเดียวเห็นบ่
โอ้เห็ดปวก
แม่น
เห็ดปวกเดียวครับ
กำลัง
ขางามอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดปวกเดียวครับบ้านผมเอิญ อ้าวมันนี่หมานหลายเห็ดอยู่ครับ
มาอยู่เด้อ
เห็ดเผิงเห็ดปวกเห็ดละโงก
ไปกันต่อเลย
ดอกนึงครับ
เรื่อยๆจ้ะ
เห็ดเผิง
ขาวดิน
เห็ดเผิงเหลืองครับดอกงามงาม พออีกแล้วพี่น้องของดีครับโอ้โห บ่คิดว่าสิพอนะครับ ครับบ่คิดว่าสิพอครับ มาเริ่มเลยไข่เห็ดละโงกครับ นี่ ไข่เห็ดละโงกขาว มันๆอยู่มื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ วันนี้ได้เก็บเห็ดแล้วงามแฮง ได้เก็บมาโดนเติบอ่ะ
สมใจ
สมใจอยาก
เนาะ ครับสมกับการรอคอยครับแฟนคลับว่าห่างหายไปไส ดังรุ่นดังนานครับ ครับกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วตอนนี้ครับ
มาเด้อจ้ะอะลางสะออนกลับมาเหมือนเดิม งามแม่งค่ะ
มันมา ดอกงามๆครับ
ไป
นี่ออก ทางยางเลย
อืม
ออกมาจังสิ
ห่มใหญ่เติบพี่น้อง
เนี่ย
แสดงว่าทางที่ห่มใหญ่
กำลังแกล้งแสบเลยสำนี
แม่ละโงกแท้
แต่นะครับ เขาที่ถูดอกงามไม่ได้นี่
ให้ล่ะคือ
โอ้ดอกนึงปูดครับสองดอก
สองดอก
มาไป ตลาดเก็บไปครับ
หมดขั้น อืมตัวนี้มันเถาว้าว ดอกนี้เถาจ้ะว้าว เอาดอกนึงได้ดอกนึงเนาะ เก็บมา
อันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดอันนั้นไหม เห็ดข้าวจี
บอก
นี่เออพี่น้องทั้ง อีสานเหนือเอิ้นเห็ดข้าวจีครับ
แต่
แต่เฮาบ่เคยกินเฮาก็บ่กิน
แม่น
ข้างหกครับป่าโซนนี้ พอแล้วครับตอนนี้ครับงามๆเลยเห็ดละโงกขาว
แกงคือสิหอมดีค่ะ
เบิ่งสลันกับพอเฮียงเนาะ เห็ดอะไร อันนี้เห็ดผึ่งกระเบ้าครับ
กระเบ้าค่ะ
ผึ่งดอกนึงครับเห็ดผึ่งหวาย
เดี๋ยวนี้มันออกไปหมดเลยเนาะผึ่งหวายจ้ะ
ออกอยู่แต่ว่าออกห่าง
ตาก็อยู่ใกล้เติบ
ๆพอได้เก็บอยู่ครับ ลุ้นกันต่อ สิงโตป่า สิงโตพันธุ์ไหนเนาะนี่เนาะ เห็ดขาวดินครับ ดอกตุ้มงามอยู่
งาม
ทางไหนทางไหน
ฮะ
ทางไหนป่ะ ไม่ไปต้องนะครับใส่ เออนั่นแหละ
มันเถา
เถาแห้ง ดอกจูม เห็ดเบื่อครับนึกว่าได้เห็ดกินได้บ่แม่นครับเห็ดเบื่อ ดอกหนึ่งครับเห็ดละโงกเหลืองบ่มีหมู่
บ่มี
แดงไงครับ ครับดอกตุ้มครับอยู่นี่เลย
โอ้ย
ดีงามๆเลย ออกว่าใครหลายเนาะห่างๆ
แม่นจ้ะ
งามแม่งครับ
โอ้ยจุ่มหนึ่งไข่หนึ่งอู้ดันบ้านนั่น
สุดยอดเลยครับด้านหน้าเห็นบ่โอ้ยมันมันเก็บไข่ก่อนครับ
เก็บไข่เห็ดละโง
ดอกหนึ่งครับมันบ่
ไข่หนึ่งไข่หนึ่งไข่กับแก่บ่ตัวนี้
ไข่เต่า <laughs> ครับดอกงามๆเลยครับ
สู่ความงามเลยค่ะ
เต็มกระตาเลยน้องสิเนาะ
ไหนยังสีเนาะ
สุดยอดเลยล่ะครับดอกตุ้มๆอยู่ข้างในครับ
ดอกนี้ห่อขึ้นบ่ได้บ่
ละดอกงามๆครับดอกหนึ่งผึ้งกระเบ้าด้านหน้าเป็นโฮมเก่าครับเคยเก็บนะครับมีแดงกอไปเบิ่งครับว่าสิออกบ่เฮ้ยออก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 ไหมครับปุ่นสองปุ่นปุ่นเห็นแล้วเห็นแล้วโฮมเก่าเคยเก็บนะครับเห็นบ่โอ้งามแม่งกลับมาแล้วครับดอกงามๆเลยโอ้โหเห็ดแดงกอครับมื้อนี้มันมันครับดอกหนึ่งมันมันเลยครับงาม
โอ้ยใบอยู่
ครับดอกตุ้มๆกำลังออกครับ
งามแฮงค่ะ
ดอกตุ้มครับโอ้ลูกชายสิงโตอีสานครับ <laughs> ด้านหน้าครับตั้งเงียงกันเลยครับเห็นว่าโอ้ยงามๆเลยครับโอ้ยออกยาวเลย ว้าดพุ่น จากพี่มาพี่ครับพี่น้อง
อะไรคะ
โอ้ยระวังด้วย
อ้าย
สุดพุ่นเลยครับสุดพุ่นเลยสุดพุ่นเลยโอ้โห
พี่น้อง คุณคะ ชีวิตเกิดมาบ่เคยพ้อ มาแล้วจ้าสาวหลันรอคอย ไม่ต้องรีบนะคะเก็บสวยๆค่ะ
สมกับการรอคอย ช้ำๆเลย ดอกงามๆสิครับ
พอโยงไม่แขน
งามๆช้ำๆเลย
นี่ค่ะ
เห็ดปวก โชคดีแห้ง โชคดีมันมันสิตลอดนะเด้อครับ
เห็ดปวกเบาๆลูก
งามแห้งครับ ดอกบานกำลังใหญ่เลยครับบ่ทันถือว่าเฒ่าเนาะ
แม่นจ้ะ
ส่ำนี้กินได้ครับ ถ้าดอกบานใหญ่ๆคืออยู่อำเภอบุญทลิกที่เราไปเก็บกันนั่นครับ อันนั้นเอาบ่ได้ครับ มันบานแห้ง ดอกพวกนี้บานในเมื่อคืนแล้ว
ฝนตกใช่
ครับทางหน้าก็มีดอกตูมครับ
เบิ่งใหญ่เนาะ
ครับใครไม่เป็นไร ดอกงามๆเลยครับปาด ขาวจั๊วะ มีไข่เนาะหน่อยๆ
เอาลูกชาย ลูกชายแม่
ดอกหนึงครับลูกไส้เฝ้าไว้
<laughs> เฝ้าเฝ้าดอกงามเพิ่นเนาะ
ไป หากันต่อครับ
ไป
มันมา เห็ดแดงไงช่วงขาออกครับ มันมันหากันต่อครับ
เหลืองจ้ะ
ช่วงขาออกครับ
แม่ดอกหนึ่ง
มันจะเต็มกระตามื้อนี้
เก็บในทางเลยเนาะบ่าวโย
ฝั่งขาออกครับ ดอกสุดท้ายแล้วสำหรับมื้อนี้ครับ มันๆครับ ครับเป็นในพี่น้องมื้อนี้วันนะครับผมสาวลันนะครับแล้วก็น้องเห็ดปวกนะครับพามาหาเห็ดกันเนาะมื้อนี้
แม่นจ้ะ
ถือว่าหมาน นะครับเขามาได้เก็บเห็ดหลากหลายพี่น้องได้เบิ่งได้รับชมกันนะครับหลังจากหายไปโดนเนาะ ใครเป็นบางลืมสักไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มาอยู่กับสาวหลันนั้นไหมด้วยครับเด้อไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันหมาน เอาเห็ดปวก ดีครับได้ไงเร็วดิปวกเร็ว มาโอ้ยเลี้ยงเห็ดปวกเลี้ยงหมาได้สิงโต สิงโตพันธุ์ไหนเนี่ย
หืม
พันธุ์นี้พันธุ์ตึกจากกระเบื้อเนาะ ไปลูกไป ไปแล้วครับ